ลายมือปฏิรูปตอนที่ 52 อยากซื้อรถสักคันหนึ่ง เรื่องรถเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เรียกว่าเป็นปัจจัยที่ 5 ของชีวิตคนเลยก็ได้ในตอนนี้นะครับ ทุกรุ่น ทุกอายุมีความปรารถนาที่ต้องใช้รถด้วยวัตถุประสงค์แตกต่างกันไป บางคนอายุวัยรุ่นยังเรียนมหาวิทยาลัยก็อยากจะได้รถมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งเพื่อสะดวกในการเดินทางไปเรียนในการเดินทางไปมา หรือพอออกจากมหาวิทยาลัยแล้วทำงานมาสัก 5 ปี 10 ปีก็อยากจะได้รถยนต์สักคันหนึ่งเพื่อเป็นเครื่องมือในการทำมาหากิน ดังนั้นเรื่องรถนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ได้รับคำถามจากผู้มาดูลายมือแทบทุกวันเช่นกันเรามาดูเส้นหลักในมือกันก่อนนะครับและเส้นสุดท้ายนี้ก็จะเป็นเส้นใจ การได้ทรัพย์สินหรือรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ เครื่องหมายเขาจะเกิดอยู่ที่บริเวณเส้นชีวิต เป็นเส้นตั้งขึ้นตรงๆบริเวณเส้นชีวิต ถ้าหากว่าเป็นเครื่องหมายของรถเนี่ยฮะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีความยาวประมาณ 3 มิล หรือไม่เกิน 5 มิลลิเมตรนะครับ เขาจะเกิดอยู่อย่างนี้ครับ ยาวประมาณนี้แหละครับ ไม่เกินถ้าเป็นรถนะฮะ ถ้าเป็นรถยนต์ก็จะยาวขึ้นไปอีกหน่อยนึงหรือเส้นจะหนากว่าหน่อยนึงถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยเส้นก็จะบางแล้วก็เส้นสั้นลงนิดหนึ่งนะครับ อย่างนี้เราจะพิจารณาได้ว่าจะเป็นรถประเภทไหนที่เขาจะได้ซื้อจะได้ใช้และจะตรงกับที่เขาต้องการหรือไม่ในมือตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูกันนี้ เป็นคนที่มาถามในเรื่องของการวางแผนที่จะซื้อรถเพื่อเอาไปประกอบอาชีพในการทำมาหากิน อายุของคนที่ มาดูคนนี้คืออายุ 34 ปี 7 เดือน อายุปัจจุบันเขานะครับ 34 ปี 7 เดือน แล้วเข้ามาปรึกษาว่า จะซื้อรถสักคันเนี่ยจะได้สักเมื่อไหร่ มันจะมีปัญหาจะมีอุปสรรคอะไรไหม เขาจะได้วางแผนในการทำมาหากินได้ คราวนี้เราก็มาวัด ตามแบบของรูปประดิษฐ์ เมื่อวัดแล้วเนี่ยอายุเขาจะอยู่ในเส้นที่เราขีดไว้เนี่ยนะครับ ถึงตรงนี้คือ 34 ปี 7 เดือน มีเครื่องหมายที่จะได้รถไหมยังไม่มีครับที่ 34 ปี 7 เดือน เราก็วัดดู ได้ความยาว จากเครื่องหมายที่ขึ้นอยู่เนี่ย เส้นเล็กๆเห็นไหมครับ เราจะเห็นเส้นตรงนี้ครับ เป็นเส้นเล็กๆประมาณ4 มิล เมื่อเราวัดแล้วเนี่ย จากอายุปัจจุบันจะไปถึงเส้นเล็กๆเนี่ย1 มิลเหลืออีก1 มิลจะถึง เมื่อเหลือ1 มิลจะถึงเนี่ย ก็แสดงว่ายังไม่ได้ในปัจจุบัน เมื่อยังไม่ได้ในปัจจุบันเราก็มาคำนวณ ดู แล้วก็1 มิลตั้ง หารด้วย 1.29 ได้ผลลัพธ์ 1 หารด้วย 1.29 ได้ผลลัพธ์ว่าอีก8 เดือนครับ อีก8 เดือนจะได้รถก็นับไปเดือนนี้เดือนมีนาคม เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกายน ตอบเขาเลยได้เลยว่าตอนนี้ ยังมีข้อขัดข้องที่จะได้ ด้วยเหตุบางประการแต่คุณจะได้รถแน่นอน ในเดือนพฤศจิกายน ดังนั้นคุณก็เตรียมงบประมาณเข้าไว้ในช่วงนั้น เป็นช่วงที่เหมาะสมที่คุณจะได้รถมาเพื่อทำมาหากิน อาจารย์พงศ์พีรณัฐอยู่ที่พิษณุโลกนะครับรับดูทั้งทางไลน์และดูด้วยตนเองที่พิษณุโลกนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาตาม ID ไลน์นี้และเบอร์โทรนี้นะครับ